นักเรียนครับอาจารย์ขอถามนิดนึงตอนที่เราเรียนเรื่อง บาลีสันสกฤตเนี่ยนักเรียนว่ายากไหม <laughs> ยากใช่ไหม ตอนที่หนูเรียนในโรงเรียนเนี่ย นี่มันเป็นเทคนิคที่อาจารย์คิดค้นขึ้นมานะแล้วนักเรียนนำไปใช้ได้ดีมากเลยหลักการแยกบาลีกับสันสกฤต ง่ายๆ ที่นักเรียนเรียนที่โรงเรียนหนูนะครูรู้เลยอาจารย์ท่านจะสอนแบบ ตัวสะกดตัวตามเขาเรียกว่าใช้พยัญชนะวรรคใช่ป่ะ วรรคเขาเรียกว่า แถวที่ หนึ่งสะกด ให้หนึ่งสองตามใช่ป่ะใช่ป่ะแล้วแถวที่ สามสะกดให้สามสี่ตามใช่ป่ะ หมายความว่าแถวอย่างนี้ครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างแถวที่ห้าสะกด ให้หนึ่งสองสามสี่ห้าตาม ใช่ป่ะนี่เปล่าที่อาจารย์เขาสอน ที่โรงเรียนอย่างเช่นอาจารย์จะบอกว่านักเรียนดูคำนี้นะ สกะ หนึ่งสองเห็นไหมแถวที่หนึ่งสะกดหนึ่งตามหนึ่งสะกดหนึ่งตามก็เป็นบาลีดูนะ ภิกขุ หนึ่งสะกดสองตามเห็นไหมก็เป็นบาลีลองตัวนี้หน่อยสิ หัตถะ หนึ่งสองเห็นไหมลองดูคำนี้หน่อยนี่โทษทีไม่ต้องขีดตรงนี้ มันต้องขีดอย่างนี้อย่างเจอคำว่าพุทธะ นี่หนึ่งสอง ไม่ใช่ครับนี่พุทธะสามสี่เห็นไหมหรือคำนี้ครับ ครับ สามสี่เห็นไหมหรือคำว่า อาจยา อัจฉาโทษทีครับอัจฉาชอแล้วก็ อัจฉาใสเห็นยัง นี่ไงหนึ่งสามสี่เห็นไหมได้หมดเลยนี่คือหลักของบาลีใช่ไหม พวกเราก็จะท่องอย่างนี้ครับ กะขะคะคะงะจะจะชยะชะชยะตะทะทะทะนะตะทะทะทะนะปะพะพะพะมะเห็นไหมเราก็จะท่องอย่างนี้ตลอดเลยใช่ป่ะ ได้เลยพอเราท่องอย่างนี้เสร็จเราจะรู้ว่า1สะกด1 2ตามแต่ครูลำพูนมีหลักที่มันง่ายกว่านี้ ง่ายมากเลยแทนที่เราจะหาบาลีเราไม่ต้อง ให้เราหาสันสกฤต ง่ายกว่าสูตรนี้อาจารย์คิดขึ้นมาสำหรับสอนนักเรียนแล้วใช้ได้ผลด้วยนะอ่ะพอลบได้ปะเนี่ยลบเนาะดูสูตรของอาจารย์เล็กน้อยครับนี่เลย อาจารย์คิดง่ายมากเลย ถ้าอาจารย์ก็เลยคิดหลักของสันสกฤตขึ้นมาอ่ะ หนูลองดูก็ได้ครับ อาจารย์ก็เลยเขียนว่า หลักสันสกฤต ถ้าไม่อยู่ในหลักนี้นะครับก็จะเป็นภาษา ครูก็จะเขียนว่านอกจากนี้ เป็น บาลีโอเคป่ะ หลักสันสกฤตถ้าไม่อยู่ในนี้ก็เป็นบาลีไงหนึ่งละเอาละครับหนึ่งถ้าเราเห็นอักษรสองตัวนี้สอสลาแล้วก็สอบฤษี จะเป็นภาษาสันสกฤตเลยนั่นแน่เห็นไหมเห็นสอสลาสอบฤษีเป็นสันสกฤตเลยเป็นยังไงครับถ้าสอเสือจะเป็นสันสกฤตนะ สอเสือจะต้องนำหน้าดอเด็ก ตอเต่า ทอถุงนี่เลยสังเกตง่ายๆก็ได้ครับถ้า สอเสือจะเป็นสันสกฤตต้องนำหน้าดอเด็กตอเต่าทอถุงตัวใดตัวหนึ่งครับพูดง่ายๆก็คือเสือกินเด็กตาถลนสอสลาสอบฤษีสอเสือนำหน้าดอเด็กตอเต่าทอถุงเป็นสันสกฤต นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองรู้ได้ไงว่าสถานเป็นสันสกฤตครับก็ให้ดูที่สอถอเห็นปะ รู้ได้ไงว่าศึกษาเป็นสันสกฤตโอ้ไม่ต้องบอกเลยนี่เห็นไหม รู้ได้ยังไงว่าสตรีเป็นสันสกฤตบอกอาจารย์ลำพูนสินี่ไงสอต่อเห็นปะ ข้อหนึ่งผ่านต่อไปข้อที่สอง คำไหนที่มียอยักษ์กลันเราถือว่าเป็นสันสกฤตเลยโอเคป่ะเห็นยอยักษ์กลันเป็นสันสกฤตเลยนะ หรือเรามาดูครับอาจจะมีนอยอ อาจจะมีตอยออาจจะมีทอยอเห็นไหมอาจจะมีรอยออาจจะมี นอเนนยอยักษ์ ทอทงยอยักษ์ สังเกตไหมครับว่าตัวที่สองจะเป็นยอยักษ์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 ตัวนี้เป็นตัวสะกดยอยักษ์ตามตัวสะกดยอยักษ์ตามตัวสะกดยอยักษ์ตามเช่นไปเจอคำนี้ครับ วิทยารู้ได้ไงว่าเป็นสันสกฤตบอกอาจารย์สินี่ไงทอยอ ไปเจอคำว่ามัธยมรู้ได้ไงครับว่าเป็นสันสกฤตครับมัธยมทอยอเห็นปะ หรือไปเจอคำว่าแพทย์รู้ได้ไงครับแพทย์แพทย์แพทย์อุ้ยดูได้สองจุดยอยักษ์การันทอยอเห็นปะ แล้ว อ๋อนิตยาก็ได้นิตยารู้ได้ไงนิตยา ตอยอกัญญารู้ได้ไงกัญญา นอยอเห็นปะโอ้ยสบายมากเลยต่อไปข้อที่สามข้อที่สามข้อที่สาม มีสระไอ มีสระเอา มีรึมีรือ เป็นสันสกฤตเช่น ไพรีอุ้ยนี่ไงสันสกฤต เจอคำว่าวันนี้คือวันเสาร์อู้ สันสกฤตเจอคำว่าฤดู สันสกฤตเจอคำว่าฤาษีอ้าวสันสกฤตโอเคไหมนี่ไงสันสกฤตชัวร์เห็นปะ แน่ต่อไปข้อที่ 4มีควบกล้ำ มีรอหันโอ้โหแค่นี้ก็ถ้าควบกล้ำดูนะคะเช่นเราไปเจอคำว่าปลานีมีตั้งสองพยางค์แน่ ปลานีอุ้ยมีควบกล้ำสันสกฤตไปเจอคำว่าปลานอ้าวควบกล้ำสันสกฤต มีรอหันล่ะเช่นไปเจอคำว่ากรรมโอ้โหสันสกฤตเห็นปะ ต่อไปเราไปดูข้อที่5มีทอนางมณโฑเช่น กรีธา อุ้ยทอนางมณโฑอุ้ยควบกล้ำเห็นปะ เอาได้หลายอย่างรวมกันจุธา โอ้นี่ไงเห็นปะ ต่อไปข้อที่6โอ้ข้อนี้ช่วยได้เยอะมากตัวสะกด2ตัว แล้วก็ตัวที่2ตัวสะกด2ตัวตัวที่2เป็นรอเรือโอเคไหมครับตัวสะกด2ตัวตัวที่2เป็นรอเรือ ขอให้มีตัวสะกด2ตัวตัวที่2เป็นรอเรือเช่นลองดูนะครับ จากอุ้ย1 2สันสกฤตดูคำว่าบัตรนะครับบัตรบัตรบัตร1 2เห็นไหมครับเจอคำว่าเนตรนะครับเนตรอุ้ย1 2ตัวที่2เป็นรอเรือเห็นไหม ง่ายปะ หรือไปเจอคำนี้ครับ สมัครเอา1 2เห็นไหม ไปเจอคำว่าสมุด1 2นี่ไงต่อไปข้อที่7ข้อสุดท้ายโอเคนี่คือเทคนิคง่ายๆที่อาจารย์สอนให้นะครับจากนี่เป็นตัวอย่างการสอนที่เล็กน้อยครับเล็กน้อยแต่จริงๆครูต้องลงละเอียดอีกนะนี่ครับเอาเราลองแค่นี้ก่อนนะลองถ้าว่าเราไปเจอข้อสอบแค่นี้เราจะทำได้เปล่าใช่ไหมล่ะถ้า ไปเจอข้อ7ช้างเหยียบหญิง เป็นภาษาสันสกฤตแต่ถ้าหญิงเหยียบช้างมันจะเป็นภาษาบาลีโอเคป่ะ ช้างเหยียบหญิงสันสกฤตหญิงเหยียบช้างบาลี เรามาลองทดลองหน่อยสิถ้าเธอไปเจอคำนี้ใครเหยียบใครครับ อาชญาใครเหยียบใคร ช้างเหยียบหญิงก็เป็นสันสกฤตไปเจอคำว่ากุญชร ใครเหยียบใครหญิงเหยียบช้างก็เป็นบาลีโอ้โห สุดยอดเลยเห็นปะ สุดยอดสุดยอดนี่ไงนี่ไง ทดลองคราวนี้เวลาทำอย่างนี้ อาจารย์ลำพูนเขียนขึ้นมาหนึ่งคำเธอบอกอาจารย์สิ ไปรษณีย์ บาลีหรือสันสกฤตก็ให้เธอดูซิว่ามันอยู่ในกฎ กฎสันสกฤตของเราสักข้อไหมไปรษณีย์อยู่ไหมอยู่เก่งมากยอยักษ์ อะไรอีกสบฤษีอะไรอีกควบกล้ำอะไรอีกสระไอเห็นไหมแล้วก็มีอะไรอีกนอยอ ต่อไปเกษมอยู่ไหมเกษมอยู่ไหมอยู่เก่งมากนี่ไงเกษตรอยู่ไหมเกษตรเอาเราเกษตรโอ้ยเกษตรไม่เอาแล้วมันซ้ำเนี่ยเอาคำว่า ทัศนะอยู่ไหมทัศนะอยู่โรหันสอสลาสันสกฤตชัว เอ๊ะคำนี้อยู่ว่ะลองสิ สิริอยู่ไหมสิริอยู่ไหมสิริ โอ้ ไม่อยู่เว้ยถ้าไม่อยู่ก็แสดงว่าเป็นบาลีเข้าใจปะ โอ้โหนี่คือตัวอย่างการสอนของอาจารย์นะครับอาจารย์จะมีเทคนิคการสอนที่เยอะไปหมดเลยโดยเฉพาะคำสมาสสนธิเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเดี๋ยวครั้งหน้าอาจารย์จะลองอาจารย์จะอัด สอนให้ดูว่าการดูสมาสสนธิง่ายมากคำราชาศัพท์หรือสำนวนหรืออะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะมีเสริมลงไปให้ครับดูเป็นตัวอย่างนะครับนี่คือเรื่องที่ยากมากเลยนะ แต่ครูสามารถทำให้มันง่ายๆได้นะฝากด้วยสนใจนะครับนะฮะนี่คือเทคนิคการสอนที่ง่ายๆนะครับโอเค นะเจอกันใหม่นะครับ